สายต่อไปฮะสายจากคุณสงกรานต์ฮะคุณสุภาพสตรีด้วยอายุ38ปีครับวันนี้เธอจะมาเล่าประสบการณ์ที่มีชื่อเรื่องว่า ผิดหลักครับตอนนี้คุณสงกรานต์อยู่ในสายไปที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณสงกรานต์
สวัสดีค่ะ
ผิดหลักในที่นี้คืออะไรครับคุณสงกรานต์ผมอยากจะทราบเหลือเกิน
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย น้องคนเนี้ย เขาชื่อน้อยนะคะ อันนี้เอ่ยชื่อได้นะคะ ขออนุญาตน้องมาแล้ว
อืม
ค่ะ ทีเนี้ยเราจะมีความที่สนิทกัน วันนั้น มันเป็น ช่วงสัก6 โมงเย็นนะคะ คือที่บ้านเขาโทรมาบอกว่า พ่อเสีย
อืม
อ่ะฮะ แล้วแต่น้องก็คือเขาอ่ะฟังไม่ถนัดเขาคิดว่า น้าหรือเปล่า ก็เลยโทรกลับไปบ้านสรุปก็รู้ว่าเป็นคุณพ่อที่เสีย
อืม
และทีเนี้ยค่ะ ช่วงเวลาที่เดินทางมันก็จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเลยตั้งแต่หัวค่ำแต่อันนี้
เดินทางไปงานศพเนี่ยนะฮะใช่ไหม
มันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะแต่ว่าคือน้องเล่าให้ฟังคือเขาอยากเล่าให้เราฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยจะขอเกริ่นอีกนึงนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่เขาเดินทางเนี่ยนะคะคือน้องเราเนี่ยอยู่ตรงแถวรังสิตกัน แล้วเขาจะเดินทางกลับบ้านที่ลพบุรีเขาก็ออกจากที่เนี่ยตั้งแต่ช่วง6 โมงเย็น
อืม
ก็ใช้เวลาเดินทางไปได้สักชั่วโมงนึงอะค่ะ ก็มีสายเข้ามาที่เครื่องแฟนเขา และทีเนี้ยแฟนเขาก็รับโทรศัพท์แล้วปลายสายอะถามว่านี่ใช่พี่แอนหรือเปล่า
อืม
ทีเนี้ย แฟนเขาก็งงว่าแอนไหนโทรหาใครไม่ใช่แล้วและทีเนี้ยคือด้วยความที่โทรศัพท์มันเสียงดังอะค่ะ
อืม
ไอ้เจ้าน้อยเนี่ย ก็เลยแย่งโทรศัพท์แฟนมาเพราะว่าได้ยินเป็นเสียงผู้หญิง
เออเออ
อ่าฮะทีนี้แต่ว่าพอมาคุยเสร็จปุ๊บพอได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงเด็กอะค่ะ
อืม
ซึ่งเด็กถามว่าพี่จะไปไหนกันหนูไปด้วย
อืม
นี่ก็น้องไอ้เจ้าน้อยก็เลยถามว่านี่หนูโทรหาใครบอกหนูโทรหาพี่แอน
ครับ
เขาก็เลยถามว่าแอนไหนไม่มีคนชื่อแอน
เออนั่นน่ะสิ
แล้วปลายสายก็เลยถามว่า แล้วพี่ชื่ออะไร ไอ้น้องน้อยเนี่ยก็เลยบอกว่าพี่ชื่อน้อย ก็นั่นแหละงั้นหนูไปกับพี่น้อยแล้วกันหนูขอไปด้วย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าหนูรู้นะว่าพี่จะไปงานศพ
อืม
ค่ะ ก็เรื่องก็ผ่านไปทุกคนก็ในรถคือเงียบไปหมดคือมันเดินทางเนี่ยเขาไปกัน3 คนนะคะมีตัวน้อยมีแฟนเขาแล้วก็มีน้องชายอีกคนนึง
อืม
แล้วก็ตอนก่อนที่จะถึงวัดเนี่ยค่ะไอ้น้องชายที่มาด้วยกันเนี่ยเขาขอไปนั่งท้ายกระบะเพราะว่าเขาจะสูบบุหรี่
อืม
ค่ะก็โอเคก็ตกลงกันเข้าปั๊มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อไม่ไกลนะคะจะถึงวัดแล้วล่ะ ทีเนี้ยในวัดเขาก็เหมือนศพคุณพ่อเนี่ยรออยู่ที่วัดแล้ว เขารอให้ลูกสาวมาหมายถึงตัวน้อยเองเนี่ยนะคะเขารอให้น้อยมาก่อนให้เห็นศพพ่อแล้วค่อยเอาเข้าในโรง
อืม
ค่ะ ทีนี้ พอขับรถเข้าไปในวัด คนในวัดเขาก็ทักแบบว่าอ้าวมากัน4 คนเหรออะไรอย่างเงี้ย
ฮะเออ
ก็ค่ะใช่น้องเล่าให้ฟังว่าพอลงรถปุ๊บแล้วอ้าวอีกคนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
น้อยก็เลยบอกว่ามากันแค่3 คนเนี่ยมากับแฟนหนูแล้วก็ไอโอ ก็บอกว่าเขาเห็นมีคนนั่งมากับเจ้าโอเนี่ยน้องชายเนี่ยค่ะ ก็เห็นเนี่ยนั่งด้วยกันมาเนี่ยพอเลี้ยวรถเข้ามาก็นั่งเห็นเขามองเห็นเลยเนี่ยว่าลงมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้เรื่องนี้มันก็เลยเก็บเป็นไว้ในใจว่ามันคืออะไร นะคะ
อืม
และทีนี้เราจะเข้าเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวัดนะคะ
ครับ
ช่วงที่ ศพคุณพ่อเนี่ยรออาบน้ำรดน้ำศพอยู่แต่ว่ามันก็คือที่น้องไปถึงเนี่ยน้องบอกว่าช่วง 4 ทุ่มแล้วนะคะ ทีนี้ในวัดก็จะมีญาติมีสัปเหร่อที่เขารอทำศพให้
อืม
พอน้องกราบพ่อแล้วก็ขอขมาอะไรเงี้ยสัปเหร่อก็ไปแนะนำให้ทำนั่นนู่นนี่เสร็จถึงเวลาที่ต้องมัดตาสังนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเอาศพเข้าไปในโรงนะคะ แต่ไม่ทราบว่าที่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าประเพณีบ้านเขาเรียกว่าประเพณีได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคือเวลาสัปเหร่อเขามัดเนี่ย เขามัดตาสังเขาจะมัดจากเท้า
อืม
มือ
อืม
แล้วก็มาพันที่คอค่ะ
อืมถูกแล้ว
อันนี้คือที่บ้านเขาทำอะนะคะ
ครับ
แต่ประเด็นมันคือว่า ลุงสัปเหร่อคนนี้ค่ะเขาก็มัดที่เท้ามัดที่มือ แล้วเขาก็จบแค่นั้นเลย
อืม
เจ้าน้อยก็เลยถามว่าอ้าวลุงแล้วไม่พันคอพ่อหนูเหรอ สัปเหร่อเขาก็มองหน้าเขาบอกว่าไม่ต้องหรอกแค่นั้นแหละ
อืมอืม
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยแล้วน้อยก็เลยดูว่าเอ๊ะมันไม่ได้แน่นอะคือปกติเขาจะต้องผูกแน่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ลุงเขาก็ไม่ยอมทำ เขาบอกไม่เป็นไรหรอกผูกแค่นั้นแหละ จนท้ายที่สุดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสัปเหร่อมีคนเดียว ก็ลุงเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ จังหวะที่เอาศพคุณพ่อเนี่ยเข้าในโรงเสร็จแล้วนะคะจะเอาเข้าโรงเย็น ลูกหลานเขาก็ช่วยกันยกคุณพ่อเนี่ยเข้าไปในโรงเย็นนะคะ แล้วลุงสัปเหร่อเนี่ยคนที่มาตาสังให้คุณพ่อเนี่ยอยู่ดีๆแกก็ล้มหงายหลังตึ้งลงไปเลย
อืม
ค่ะ ทีนี้น้อยก็ทุกคนเขาก็ตกใจอะค่ะเขาก็คุยกันเหมือนว่าลุงแกเมาหรือเปล่า แล้วทีเนี้ย แกก็นิ่งไปสักพักหนึ่งเลยนะคะคือทุกคนเขาก็ตกใจเขาก็มาพักเหมือนคล้ายๆแบบว่าแกเป็นลม
อืม
ค่ะ ทีนี้ พอแกได้สติมาแกก็กุลีกุจอเลย น้องบอกว่าพอตื่นปุ๊บแกก็แบบอุ๊ยแกจะกลับบ้านจะกลับเลย
อืม
ค่ะแล้วแกก็กลับเลยนะคะเดินออกไปเลยอ่ะโดยที่ไม่สนใจว่า ศพยังไม่ได้ใส่โลงเย็นดีอ่ะ
ครับ
และทีเนี้ยช่วงจังหวะที่ลุงแกกลับไปเนี่ยค่ะ แกขี่มอไซค์มา แต่ตอนไปไม่รู้แกนึกอะไรของแกแกรีบจูงมอไซค์น่ะ เหมือนสติแกหลุดนะคะ
อา
อันนี้คือที่น้องเล่าน้องบอกว่าก็ทั้งขำทั้งอะไรอ่ะ ก็ขำดีว่าขับก็ขับมาแต่ทำไมตอนกลับถึงจูง
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะทีนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คุณลุงอ่ะมันอยู่ที่ศพคุณพ่อ กลายเป็นว่า ไอ้ที่เขามัดตาสั่งไว้ค่ะตรงมืออะค่ะ
อา
ดันหลุด
ฮะหลุด
ใช่ค่ะเชือกที่ไอ้สายสิญจน์ที่ผูกมือค่ะ
อือๆๆๆ
คือเขาผูกหลวมอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมันหลุดออก มือคุณพ่อก็กางออกอะค่ะเพราะว่าเขา ไม่ได้แข็ง ขนาดนั้นเพราะว่าแค่เขาเพิ่งเสียค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไม่มีใครอยู่อ่ะน้อยก็เลยบอกว่าพี่หนูต้องทำเองเลยนะหนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูจะทำยังไงหนูก็ขอขมาพ่อเพราะว่ามันไม่มีสัปเหร่อแล้ว
ครับ
ค่ะน้อยก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูก็พันได้เท่าที่พันอ่ะ แล้วก็เอาศพพ่อเข้าไปทั้งอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้ ก็เลยถามว่าแล้วหลังจากนั้น เป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าเขาก็จัดงานไปตามปกติเลยค่ะจน ก่อนถึงวันเผา1 วัน คุณลุงสัปเหร่อท่านนี้ค่ะมา ท่านกลับเข้ามาในวัดเพื่อที่จะมาบอกกับทางลูกหลานว่าให้เตรียมอะไรบ้าง
อืม ครับ
ในวันเผา
อืม
คือมาช่วงเช้าอะนะคะมาเสร็จปุ๊บเขาก็ไม่ได้อยู่ในวัดนะคะเขาก็ออกไปเลย
อืม
แค่มาบอกเฉยๆว่าต้องเตรียมอะไรในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
พอถึงวันเผา เขาก็เตรียมของเตรียมอะไรที่ลุงท่านสั่งไว้แล้วนะคะ
อือ
พอประมาณสักช่วงบ่ายๆมันก็คือจริงๆสัปเหร่อเขาก็ต้องมาเตรียมของ เตรียมอะไรที่จะเอาศพขึ้นเมรุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ท่านก็ไม่มา
อืม
เขาก็งงกันว่าอ้าวทำไมไม่มา จนที่สุดแล้วลูกของคุณลุงสัปเหร่ออะค่ะ โทรมาหาทางน้องน้อยเนี่ย โทรมาแจ้งข่าวว่าเนี่ยพ่อมาทำศพให้ไม่ได้แล้วนะ
อืม
น้อยก็เลยถามว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้น
<coughs>
ก็เลยบอกว่าทางลูกของคุณลุงนะคะบอกว่าพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆอ้วกเป็นเลือด
หืออืม
แล้วก็ตอนเนี้ยอึฉี่ราดไปหมดเลยตอนเนี้ยกำลังจะเอาพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาล
อืม
ค่ะ ก็ทีนี้ทำยังไงอะศพก็ต้องเผาวันนี้แล้วอะ
อืม
น้อยก็ต้องไปหาสัปเหร่อ
ครับ
คนใหม่ที่อยู่ละแวกนั้นก็คือจากคำแนะนำนะคะ ก็ไปหาสัปเหร่อมา ก็ สรุปก็ได้สัปเหร่อในละแวกหมู่บ้านนะคะ
อืม
มา ทีนี้ ก็ทำไป ก็เหมือน จัดการเผาคุณพ่ออะไรเสร็จนะคะ
ครับ
แต่คือคุณลุงสัปเหร่อที่ทำไว้ท่านแรกเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าท่านเสียชีวิตในโรงพยาบาลในวันนั้นเลยค่ะวันที่เผาศพ
อืม สัปเหร่อเสียคือพูดง่ายๆตายคาโรงพยาบาลเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะตายเลย ก็คือที่ลูกสาวเขาโทรมาบอกว่าพ่อเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็อ้วกเป็นเลือดแล้วก็ฉี่อึราดไปหมดเลย
เออ อุ้ยเหรออืมอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ท่านก็ตายในวันที่เผาศพ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ พอหลังจากนั้นเผาศพเสร็จทุกคนเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะมาเก็บกระดูกตอนเช้า
เออ
ก็คุณลุงสัปเหร่อคนที่สองเนี่ยค่ะท่านก็ยังอยู่ช่วย ก็คือตอนเช้าก็นัดกันแล้วว่ากี่โมงกี่โมงนะเดี๋ยวเรามาเก็บกระดูกกันแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทำพิธีต่อ
อืม
พอถึงวันนะคะ ตอนเช้ามาที่ต้องเก็บกระดูกแล้วเนี่ยทุกคนก็เข้ามาแล้วเขาก็ดึงไอ้ที่เขาเผาศพนะคะก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกอะไร
อืม
ตะแกรงป่ะคะ
ที่ว่าเป็นถาดใช่ไหมฮะดึงออกมาอ่านั่นแหละ
ตะแกรง ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะจากเมนอ่ะฮะ
อืม
ปรากฏว่า ศพคุณพ่ออะค่ะ ไหม้แค่ครึ่งเดียว
ส่วนไหน
ส่วนล่างค่ะ
ส่วนบนไม่ไหม้อืม
แล้ว ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคือเสื้อผ้าอะไรไม่หมดนะคะคือไม่ไหม้นะที่นี่หมายถึงว่าเนื้อหนังเนี่ยยังมีติดอยู่บ้าง
อืมอืม
แต่ไหม้ไม่หมด
อืม
ทีนี้ทำยังไงล่ะก็เลยบอกอ้าวน้อยแล้วอย่างนี้ทำยังไงบอกน้องน้องบอกว่าพี่หนูไม่เคยเห็นเลยนะหนูยอมรับเลยว่าหนูกลัวมากเพราะว่าท่อนล่างเนี่ยไหม้หมดแต่ท่อนบนยังเป็นรูปร่างแล้วก็คือแบบเป็นรูปกระดูกคนนะคะ
อ๋อ
ช่วงบน
ครับ
แล้วบอกว่ากระดูกขาวจั๊วเลย
อืม
ทีนี้ สัปเหร่อ คุณลุงสัปเหร่อคนที่สองเนี่ย ท่านบอกเลยว่าท่านทำไม่ได้แล้วไม่เอา ไม่ทำ หมายถึงว่าเขาญาติเขาก็เรียกร้องว่าให้ช่วยเผาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปัดสัปเหร่อไม่เอาไม่ทำเสียงแข็งเลยเพราะปกติเขาต้องทำนะเออ
ไม่เอา ไม่ทำ ใช่ค่ะคือไม่ทำใช่ค่ะทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปหาสัปเหร่อคนที่สาม
โอ้ย
ค่ะแต่ก็คือเขาก็เลยไปคือณช่วงนั้นอ่ะคือยังไงก็ต้องหาให้ได้อ่ะ เขาก็เลยไปได้สัปเหร่อคนเนี้ยมาอีกคนนึงนี่คือคนที่สามนะคะแล้วคนที่สองคือเขาไม่ทำแล้ว
อืม
คนที่สามเนี่ยท่านเคยเป็นพระมาก่อนแล้วก็มาเป็นสัปเหร่อก็อยู่ในละแวกนั้นแหละค่ะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่างั้นก็เอาอย่างนี้ละกัน ก็เอาเดี๋ยวเก็บเท่าที่เก็บไปได้เอาไปทำพิธีต่อ ส่วนที่เหลือเนี่ยคงต้องเผาทิ้ง
อืม
ทีนี้ทางญาติก็เลยมองหน้ากันก็คือน้อยเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอพ่อนานแล้วตอนนี้คือมันมีความกลัวมากกว่า
อืม
ค่ะทีนี้ เขาก็เลยตกลงกันว่างั้นเขาก็เก็บกระดูกแค่ส่วนที่เก็บได้ช่วงล่างเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปทำพิธี
อ๋อ
แล้วส่วนข้างบนก็ให้สัปเหร่อคนที่สามเนี่ยค่ะเป็นคนทำ
อา
ค่ะทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เก็บแค่ส่วนเท้าตรงไอ้ส่วนช่วงล่างลงมาค่ะ
ครับ
ไปทำแต่ว่าส่วนบนเนี่ย เท่าที่ถามน้องนะคะว่าแล้วทำยังไงต่อ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เอาเลยนะคะเขาก็เผาทิ้งตรงนั้นแหละไม่มีการมาเก็บมาอะไรอีกเลยไม่มาดูอีกเลยอะค่ะ
คือเผาไปเลยเผาเสร็จก็คือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปแค่นั้นจบ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอืม
ก็เลยถามน้องว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ย เขาไม่แนะนำให้ทำอะไรเลยเหรอ เขาบอกแค่ว่าให้เอาเท่าที่เอาไปได้
อ๋อ
แล้วที่เหลือให้เผาทิ้ง
ครับ
ค่ะแล้วเขาก็ทิ้งมาอย่างนั้นเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะเขาก็ได้แค่กระดูกตรงที่ส่วนที่เขาเก็บได้เอามาทำพิธี แค่นั้นเอง
ครับเออ
ค่ะแล้วทีนี้ ก็กลายเป็นว่าพอหลังจากเผาศพ ของคุณพ่อเสร็จ กลายมาเป็นเผาของคุณลุงสัปเหร่อท่านแรกต่อ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ที่บอกไว้ครั้งแรกว่าน้องได้ยินว่าเป็นน้าที่เสีย ตอนต้นนะคะที่เกริ่นไว้ว่าที่มีคนโทรมาแล้วบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นน้าที่แท้เป็นพ่อตัวเอง
ครับ เออ
คือคุณน้าเนี่ยเขาจะมีอาการเขาป่วยอยู่แล้วคือเขาดื่มเหล้าเยอะอะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะป่วยตอนแรกเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นน้ามากกว่า
ครับ
พอหลังจากเผาสัปเหร่อเสร็จต่อจากคุณพ่อนะคะ10 วันต่อมาเขาก็กลับขึ้นมาทำงานเนี่ยกลับขึ้นมาขายของ ปรากฏว่าน้าเขาก็ตาย
อ้าว เหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย อืม
ก็กลายเป็นว่าในเดือนนั้นนะคะเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยเผา3 ศพ
ครับ
ในเวลาไล่เลี่ยกัน
อืม
ค่ะแต่ว่าก็เลยถามเขาว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยพี่ขอถามได้ไหมว่า พ่อเรามีอะไรหรือเปล่า
อืม
น้องก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพ่อเขาตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มเนี่ยคือเขาก็มีของ ดีมีของแบบเหมือนเขาสักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ที่น้องบอกอะนะคะ
อืมๆ
ค่ะ เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงย้อนกลับมาถึงเรื่องเด็ก
อืม เออกำลังจะถามเลยว่าเอ้าแล้วตกลงช่วงแรกที่เขาโทรเข้ามาแล้วแบบเดี๋ยวไปด้วยนะแล้วเป็นเสียงเด็กเนี่ยแล้วถามหาคนชื่อแอน
<laughs> ค่ะ
<laughs> เออเขาเป็นใครอ่ะ
ค่ะ ก็ เขา โทรกลับไปเบอร์ที่โทรเข้ามา
อืม
ด้วยความที่น้อยกับแฟนเนี่ยค่ะแฟนเขาจะเป็นคนที่ดูแลตลาด
เออ
ตอนแรกที่โทรเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่าเป็นคนที่เหมือนแม่ค้าแผงลอยค่ะที่เหมือนจะเวียนมาที่ละครั้งเขาจะโทรมาติดต่อเรื่องหาที่ลง
ครับ
เขาก็เลยโทรกลับไปถามว่าอันนี้เบอร์ใคร ปรากฏว่าปลายสายน่ะเขาบอกว่าเขาชื่อนี้นะ แล้วเขาอ่ะมีเบอร์นี้จริงแต่เขาไม่ได้โทรมาในช่วงเวลานั้น
อ้าว
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยนี่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วสรุปเป็นใครอะหนูรู้ไหมว่าทำไมถึงโทรหาหนูแบบนี้
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เขาไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือน กุมารที่มาจากที่อื่นหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนเขาอยากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ กุมารทองเนี่ยนะโทรมา
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่า
ใช่ค่ะ
พอรู้ว่าปลายสายกำลังจะไปงานศพอ่ะหนูไปด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาพูดแบบนั้นเลยคือเขาเนี่ยแย่งโทรศัพท์จริงๆเขาบอกตั้งแต่คุยกับแฟนน้อยแล้วว่าหนูรู้นะว่าพี่จะไปงานศพกันน่ะหนูจะไปด้วย
เฮ้ย
เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
ค่ะ ก็เลยทีเนี้ยน้อยเขาก็เลยแย่งโทรศัพท์แฟนเขามาแล้วเขาก็มาคุยนั่นแหละค่ะตอนแรกเขาคิดว่าแฟนเขาคุยกับผู้หญิง
โอ้ เออ
แต่ทีเนี้ยพอเขาได้ยินเสียงปลายสายคือเป็นเสียงเด็กเลยอะค่ะอันนี้คือพอน้องเกิดเรื่องเนี้ยน้องโทรหาสงกรานต์เลยวันนั้นเลยแต่เราไม่ได้คุยกันน้องบอกว่ามันมีเรื่องแปลกหนูอยากเล่าให้ฟังมากเลย
อืม เออ
แล้วทีเนี้ยพอเราโทรไปก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่าน้องเขายุ่งเรื่องงานศพอะค่ะ
ครับ
จนน้องกลับมาเราถึงได้มาคุยกัน
โอ้โห
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะลงตรงนั้นไปแล้วหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ค่ะเพราะว่ามีคนเห็นอย่างที่น้องเขาบอกว่าพอลงจากรถเนี่ยคนในวัดเขาเห็นว่ามากัน4 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 ใช่
ค่ะ จริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้มีเรื่องผีเรื่องอะไรแต่เรามองว่ามันเป็นเรื่องแปลกอะค่ะ
นี่แหละผี
แล้ว
นี่แหละผีเลยอืม
<laughs> ซึ่งมันเพิ่งเกิดคือมันแปลกอะ
ใช่คือเดี๋ยวนะในความแปลกนี่คือผมแยกประเด็นก่อนครั้งแรกวันแรกที่กำลังจะเดินทางไปเนี่ยอยู่ๆก็มีสายโทรเข้ามาพอคุยไปคุยมาก็กลายเป็นเหมือนว่าแฟนของคนที่รับเนี่ยนะฮะพอได้ยินเฮ้ยแฟนกำลังรับโทรศัพท์ใครไม่รู้แย่งมาพอแย่งมาเสร็จเป็นเสียงเด็ก
ใช่ค่ะวันเดินทาง
ผมก็เลยคิดว่าเสียงเด็กที่ว่าเห็นคุณการบอกเป็นเสียงกุมารทอง
ใช่ค่ะ
ผมก็เลยเฮ้ยกุมารทองจะไปงานศพทำไมถึงยังไปงานศพแล้วกุมารทองมาจากไหนเป็นใครถูกไหม
ใช่ค่ะ นั่นสิคะ
แล้วพอรู้ว่าเหมือนแบบอ่ะพอไปงานศพไปด้วยพอมาถึงวัดเสร็จ
คือเราก็งง
พอไปถึงวัดเสร็จอ่ะลงเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยอันนี้คือความแปลกหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีการถามหาไหมว่าทำไมถึงได้เบอร์นี้มาจากไหน
เขาก็มีเบอร์นี้เพราะว่าแฟนเขาอย่างที่บอกอะค่ะ แฟนเขาชื่อพี่สุนะคะ
อ๋อ
พี่สุเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลตลาด
อืม
ซึ่งคนที่เขาโทรกลับไปเนี่ยปลายสายเนี่ย เป็นคนที่เคยโทรหาเขาจริง เพราะว่าเขาเคยมาขอลงแผงที่ตลาด
อ๋อ อืมเป็นแม่ค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ทีเนี้ยเขาก็เลยถามว่าเนี่ยเบอร์เนี้ยโทรเข้าหาเขาช่วงเวลานี้
อืมอื
ซึ่งปลายสายบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาไม่ได้จับโทรศัพท์เขาไม่ได้โทร
ม ใช่อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ปริศ
คือมีการโทรกลับไปมีการโทรกลับไป
ครับ อืม อืมอืมอืม งั้นเท่ากับว่าประเด็นตรงนี้นั่นกำลังหมายความว่าเบอร์เนี้ยอยู่ๆก็โทรไปหาเขาก่อนเขาก็เลยแจ้งบอกว่าเหมือนมีคนโทรมาเขาเลยโทรกลับมาอย่างนี้เหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ย เออ เออเออแปลกเลย
แล้วคือน้องบอกว่าบรรยากาศนะตอนที่รับโทรศัพท์แล้วอะ
เออ
ทุกคนเงียบหมด อยู่ในความตกใจคือแบบเฮ้ยอะไรอะแล้วคือไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังจะไปงานศพ
อืมอืม
ค่ะคือเขาคุยกันแค่ภายในครอบครัวคือสามคนอะคือไปกันแค่สามคนนะคะ
มีน้อยมีแฟนของน้อยแล้วก็น้องชายเขา
ใช่ค่ะน้องชายใช่
โอ้ ย แล้วน้อยบอกไหมว่าเสียงที่มันดังอยู่ในโทรศัพท์ณขณะนั้นน่ะเป็นเสียงของเด็กที่มันดูแล้วเหมือนเด็กปกติอะไรอย่างเราโทรไปใช่ไหม หรือยังไง
เขาบอกว่าเป็นเสียงเด็กเลยนะคะแล้วพูดเหมือนแบบว่า พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เออ
พี่ใช่พี่แอนไหม
โอ้
น้อยก็เลยบอกว่าไม่ใช่พี่ชื่อน้อย เอองั้นหนูจะไปกับพี่น้อย
ครับ
ให้หนูไปด้วยนะหนูขอไปด้วยหนูรู้ว่าพี่จะไปงานศพหนูจะไปด้วยเขาพูดอย่างแบบคือเหมือนพูดแบบ
เออ
สไตล์เด็กทะเลนทะเลนนะคะ
อืมอืมนะฮะอ่ะโอเคนั่นก็ยังคงเป็นปริศนาแล้วกันว่าเสียงเด็กที่ว่านี่คืออะไรแต่พอมาประเด็นที่สองที่ผมฟังแล้วก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของคุณพ่อกับงานศพที่พอสัปเหร่อไปเผาแล้วเนี่ยนะฮะ ที่คุณการเล่าให้ฟังว่าก็มัดตราสังที่เท้านะฮะเขาจะเอาข้อเอาด้ายอะนะครับพันตรงข้อเท้าเขาเรียกว่านิ้วโป้งพันด้วยกันตามหลักแล้วก็มาพันที่มือแล้วก็ต้องมีบ่วงคอแต่นี่คือบ่วงคอไม่มีใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 ไม่มีค่ะ
นี่ไง แปลกผิดหลักตรงนี้หนึ่งแล้วก็ส่วนที่พอหลังจากนำศพคุณพ่อไปเผาในเตาแล้วในเมรุเนี่ย ตามความเชื่อเขาบอกว่าส่วนไหนอ่ะที่มันไม่ไหม้นั่นหมายความว่าผู้วายชนท่านเนี้ยน่าจะมีรอยสักหรือว่าเล่นของตามผิวหนังอาจจะเป็นการสักน้ำมันสักอะไรก็ตามแต่ทำให้
อืมค่ะ
ไฟเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเผา ร่างของผู้วายชนท่านเนี้ย เลยไม่ไหม้ผมฟังมาจากพี่บุญสัปเหร่อที่ราชบุรีเขาเคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ต้องใช้คาถาอะไรแบบต่างๆนานาแล้วก็ต้องมีการพลิกศพมีการแยงใช้เหล็กเหมือนกับว่าเขาต้องใช้เหล็กแหลมเหล็กร้อนอะไรสักอย่างแทงเข้าไปในเนื้อเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไปสยบคาถาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วศพก็จะถูกเผาไหม้โดยปกตินะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางด้านของสัปเหร่อเนี่ยน่าจะต้องมีวิชาอาคมแหละแต่ว่าสัปเหร่อคนแรกที่หลังจากทำพิธีเสร็จก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตไปถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็เผาต่อเลย
โอ้ยดีนี่นี่ผิดหลักจริงแหละโอ้
ค่ะคือ ที่มันแปลกก็เลยคุยกับน้องวันนี้เอ้ยทำไมพอเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยตายเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ทั้งๆที่เขาก็แบบเหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะแต่เราก็ไม่ได้ถามไปถึงลึกว่าอ่ะ
อืม
เขาชันสูตรศพเขาหมอว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ถามค่ะ
นี่คือสัปเหร่อท่านแรกนะฮะ
แต่คือ ใช่ค่ะ
แต่ที่แปลกคือสัปเหร่อคนที่สองเนี่ยอยู่ๆในขณะทำพิธีเสร็จไม่เอาละพอแล้วผมไม่ทำแล้วผมขอไปก่อนแล้วกันเฮ้ยมันแปลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มีการคุยกับสัปเหร่อท่านนี้ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงไม่ทำต่อเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอันนี้ไม่ได้ถามน้องเลยอะค่ะคือเขาพอเขาบอกว่าเขาไม่เอาเสร็จปุ๊บ
เหรอโอ้
ก็ต้องไปหาสัปเหร่อคนที่สามซึ่งเขาบอกว่ามีคนแนะนำมาว่าคนเนี้ยเขาเป็นพระเก่า
อืมอืม
ซึ่งเขาจะทำได้เพราะว่าก็เหมือนอย่างที่บอกไปว่าน้อยเขาก็บอกว่าเออพ่อเขาคงสักอะค่ะแล้วเขาก็ต้องไปเอาสัปเหร่อท่านเนี้ยมาช่วยในการเผาในส่วนที่เหลือ
อืมอืม
ถึงได้ค่ะ
ครับแล้วหลังจากที่ผ่าน ฌาปนกิจศพอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดจบที่สัปเหร่อท่านที่สามถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
นี่มีฝั่งของคุณผู้ฟังฮะจากสตรีมมิ่งส่งมาจากคุณแนนบอกว่าสัปเหร่อท่านแรกอาจจะโดนของเล่นงานหรือเปล่าโอ้โหก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะครับก็ยังคงเป็นปริศนาละกันเราอย่าไป
ค่ะ
ณตอนนี้นะฮะเอาตามเรื่องเล่าก่อนส่วนเรื่องของเหตุผลเนี่ยค่อยว่ากันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าบางทีมันก็หาเหตุผลยากเหมือนกันผมก็อยากรู้ว่าทำไมสัปเหร่อท่านแรกเขาถึงเสียแต่ว่าทางญาติเขาบอกว่าเหมือนไม่สบายใช่ไหมฮะหรือยังไงเนี่ย
ก็วันอยู่ดีๆเขาก็อ้วกเป็นเลือดนะคะวันเผาอ่ะ
เอออ้วกเป็นเลือด
อยู่ดีๆก็อ้วกเลย
โอ้ยนะน่ากลัวนะเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะคือ <laughs> ใช่ค่ะ
เอาได้ครับนี่ก็คือบทสรุปในเรื่องที่ให้ชื่อว่าผิดหลักจากคุณการนั่นเองนะฮะแม่ขอบพระคุณมากฮะเรื่องนี้สนุกดีฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเลยใกล้ๆตัวนี่แหละแล้วไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะฮะขนลุกดีเหมือนกัน
จ้ะ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเอาได้ครับผมคุณสงกรานต์ฮะแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
พรุ่งนี้ยังทำงานที่บริษัทหรือว่า work from home work from home เนี่ยฮะ
อันนี้ ทำที่บริษัทค่ะตอนนี้เข้าดึกยาว
อ๋อ เหรออ้าวถ้ายังไงเข้าดึกยาวๆฝากเดอะช็อคเป็นเพื่อนคู่กายด้วยนะครับเปิดให้ฟัง
ค่ะ ทุกวันเลยค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณมากครับยังไงมีเพื่อนก็ชวนมาเล่ากันได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราคุยกันถ้าเกิดมีเรื่องข้างหน้าครับขอบคุณมากครับคุณการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ